ถ้ายังไม่รู้ 4 ข้อห้ามนี้ อย่าเพิ่งรีบขอพรท้าวเวสสุวรรณ ครูทิพย์895 มีคำตอบให้ในคลิปนี้ ท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวรในภาษาพราหมณ์ในพุทธศาสนาเรียกท่านว่าท้าวไพศพ และ ในทางของจีนโหราศาสตร์จีนก็จะเรียกท่านว่าไช่ชิงเอียะเทพเจ้าโชคลาภที่ถึงเวลาในช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีนเราจะต้องทำการสักการะขอพรรับเทพโชคลาภที่จะมาถึง ด้วยว่าท่านมีอิทธิฤทธิ์มากมายเป็นหัวหน้าของเหล่าภูตผีปีศาจ และทราบไหมคะนอกจากการบูชาด้วยเครื่องสังเวยและคาถาที่จะต้องสวดท่องในการบูชาท่านแล้ว ข้อสำคัญใครก็ตามที่อยากจะขอพรท้าวเวสสุวรรณให้บรรลุตามประสงค์ที่ท่านตั้งใจยังมีเงื่อนไขสำคัญอีก4ข้อที่ท่านต้องรู้ไว้ และระวังไม่ให้ประพฤติปฏิบัติตาม4ข้อนี้โดยเด็ดขาด มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ 1. ข้อสำคัญนะคะห้ามประพฤติผิดศีลห้า อันได้แก่ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตห้ามลักทรัพย์ห้ามผิดลูกผิดเมียผู้อื่นห้ามพูดเท็จพูดจาส่อเสียดให้ผู้คนทะเลาะขัดแย้งกันข้อสุดท้ายค่ะ ห้ามดื่มสุราของมึนเมาเพราะถ้าท่านกระทำแล้ว การบูชาขอพรนั้นย่อมจะไม่ได้ผลแน่นอนดังนั้นขอแนะนำให้ท่านรักษาศีลห้าให้ได้ค่ะและข้อ2ค่ะ ห้ามกระทำตนเป็นผู้ทำลายศาสนาไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม เช่น ห้ามยุยงให้ผู้อื่นสิ้นศรัทธาในศาสนา และข้อ3ต้องประกอบอาชีพโดยสุจริตค่ะไม่เอารัดเอาเปรียบฉ้อโกงผู้อื่น ข้อ4ไม่กระทำการเป็นผู้เห็นแก่ตัว ขาดทั้งเรื่องน้ำใจและการให้ทานคือไม่รู้จักให้นั่นเอง หากใครก็ตามได้บูชาท้าวเวสสุวรรณในรูปแบบของการไหว้แล้ว และไม่ประพฤติตามข้อห้ามที่แจ้งไว้4ข้อนี้ ถือว่าการบูชาของท่านย่อมเกิดผลสำเร็จอย่างที่ท่านตั้งความหวังไว้แน่นอน ส่งผลให้ท้าวเวสสุวรรณอำนวยพรให้ท่านเจริญก้าวหน้า มีความสุขและพบกับความร่ำรวยมีกินมีใช้ไม่ขาดแน่นอนและนี่คือเคล็ดลับค่ะสำหรับเรื่องข้อห้ามบางท่านอาจจะไม่ทราบ จะได้เป็นประโยชน์ค่ะในการที่จะขอพรให้สำเร็จผลยิ่งขึ้นใครเคยไปมาแล้วลองแลกเปลี่ยนประสบการณ์ค่ะเล่าให้ฟังนิดนึงขอพรท่านแล้วได้ผลเป็นอย่างไรบ้างถ้าไม่สะดวกเดินทางรูปท่านมีสามารถจุดธูปอธิษฐานขอพรต่อหน้ารูปท่านได้เลยส่วนเรื่องของคาถาครูทิพย์895จะลงให้นะคะ ยังมีคลิปดีๆ ที่จะอธิบายความเป็นตัวตนเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์อีกในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าทางด้านสุขภาพ หน้าที่การงาน โชคลาภเลขอะไร มีโชคลาภด้านไหน สุขภาพคุณจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามคลิปต่อไปของครูทิพย์895 นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ